หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดตั้งตามคำสั่ง ส19 เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2510 เดิมชื่อว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 เชียงราย เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ลำดับที่ 19 มีที่ตั้งหน่วยอยู่ที่บ้านเหล่าเจริญเมือง หมู่ที่ 12 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ต่อมามีการเปลี่ยนนามหน่วยตามคำสั่งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติดังนี้ ปีพุทธศักราช 2530 เปลี่ยนเป็นหน่วยเฉพาะกิจ 31 เชียงราย ปีพุทธศักราช 2531 เปลี่ยนเป็นหน่วยเฉพาะกิจหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 เชียงราย และปีพุทธศักราช 2534 เปลี่ยนเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ผลการปฏิบัติงานสำคัญที่เป็นความภาคภูมิใจของหน่วยดังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2533 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ได้ปฏิบัติภารกิจสนองพระราชดำริ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในโครงการพัฒนาดอยตุง โดยรับผิดชอบงานก่อสร้างทางมาตรฐาน งานสร้างเส้นทางลำลอง งานซ่อมปรับปรุงเส้นทางลำลอง งานสร้างรางระบายน้ำคันคอนกรีตกันน้ำกัดเซาะ บริเวณศูนย์บำบัดยาเสพติดบ้านผาหมี และงานพัฒนาพื้นที่ข้างเคียงของโครงการพัฒนาดอยตุง ด้านการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ได้เตรียมความพร้อมกำลังพล ยุทโธปกรณ์ รวมถึงประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ พร้อมให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้แก่ อุทกภัย อัคคีภัย ภัยหนาว ภัยแล้ง วาตภัย ธรณีพิบัติ และภัยอื่นๆ ได้อย่างทันท่วงที ปีพุทธศักราช 2557 หน่วยปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่รุนแรงที่สุดของประเทศไทย มีขนาด 6.3 ริกเตอร์ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ความเสียหายของอาคารบ้านเรือน ศาสนสถาน สถานศึกษา สถานที่ราชการ และสถานประกอบการในจังหวัดเชียงราย มีจำนวนมากถึง 17,000 แห่ง ทันทีที่เกิดเหตุ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าสำรวจพื้นที่ พร้อมรายงานสถานการณ์ไปยังหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ณ โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม โดยการตั้งจุดบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ผลิตน้ำดื่มแจกจ่ายแก่เจ้าหน้าที่และประชาชน จัดเจ้าหน้าที่พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าทำการขนย้ายสิ่งของ หรือถอนซากปรักหักพัง และทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่เสียหาย การดำเนินการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและรวดเร็ว อันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับประชาชน ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุขโดยเร็วที่สุด ปีพุทธศักราช 2561 หน่วยได้ร่วมปฏิบัติภารกิจการค้นหานักกีฬาฟุตบอลและโค้ชทีมหมูป่าอะคาเดมี่จำนวน 13 ราย ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เขตวนอุทยานถ้ำหลวงนางนอน ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2561 โดยภารกิจการช่วยเหลือในครั้งนี้ เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ หน่วยได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจพื้นที่และประเมินสถานการณ์ พร้อมนำยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าร่วมปฏิบัติการขุดร่องระบายน้ำเพื่อเบี่ยงทางน้ำจากถ้ำหลวงให้ไหลเร็วขึ้น ขุดลอกลำธารบริเวณรอบถ้ำหลวง เพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำที่สูบออกมาจากถ้ำหลวง จัดตั้งจุดบริการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ผลิตน้ำดื่มสำหรับแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน จัดเจ้าหน้าที่สนับสนุนการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ช่วยเหลือให้กับหน่วยซิลและสนับสนุนทีมช่วยเหลืออื่นๆตามร้องขอ และในห้วงวันที่ 10 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 หน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2567 โดยการนำเรือท้องแบนและรถตักบรรทุกล้อยาง เข้าช่วยเหลือลำเลียงประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านพักในพื้นที่เทศบาลตำบลแม่สาย และต่อมาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 หน่วยได้นำยุทโธปกรณ์และกำลังพลทั้งหมดของหน่วยที่สามารถเข้าช่วยเหลือกู้ภัยได้ เข้าดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่เทศบาลตำบลแม่สาย โดยสามารถช่วยเหลือราษฎรที่ติดอยู่ตามบ้านพักในพื้นที่ออกมาได้ทั้งหมด เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2567 และต่อมาในวันที่ 18 กันยายน 2567 สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ระดับน้ำเริ่มลดลง หน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าทำการฟื้นฟูพื้นที่เพื่อขนย้ายดินโคลนและซากสิ่งของต่างๆ ที่ไหลมากับน้ำออกจากพื้นที่ จากการคำนวณของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบว่าดินโคลนในพื้นที่อำเภอแม่สายมีประมาณ 500,000 คิว โดยหน่วยได้ลำเลียงดินโคลนและซากสิ่งของต่างๆ ออกจากพื้นที่ร่วมกับส่วนราชการและภาคเอกชนต่างๆ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2567 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 ขอยืนยันความพร้อมในการตอบสนองนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และรัฐบาล ในอันที่จะเป็นหน่วยงานหลักชั้นเยี่ยมของกองทัพไทย ในด้านการพัฒนาเพื่อความมั่นคง เพื่อป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ และประชาชนมีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อกองทัพไทย